มื้อนี้นะคะ มาฉีดน้ำหมักอยู่นานะคะ อันนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ เพิ่นใส่นอกจากน้ำหมักแล้วเพิ่นก็ใส่เจ้าเจ๋งนะคะ น้ำหมักก็ใส่ 1 ขวดโค้กนั่นแหละค่ะ ผสมกับน้ำถังหนึ่งที่เพิ่นจะเอาไปฉีดนี่แหละค่ะ น้ำก็เอาน้ำในไฮ่นาเฮานี่แหละนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะค่ะ หลังจากที่บ่ได้มา โอ้ โดนแล้วแฮงนะคะ ค่ะ ฝนตกนะคะ นอกจากฝนตกแล้วก็น้ำที่มีนี่ก็เป็นน้ำที่มาจากชลประทานนะคะ เฮาเอาน้ำลงนาก่อนที่ช่วงหนึ่งฝนมันขาดช่วงนะคะ แต่นี่พอเอาน้ำลงมาเสร็จปุ๊บฝนก็มาตกใส่น้ำใส่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้นาเฮามีน้ำนะคะ ค่ะ หม่องนี้ข้าวกำลังเขียวกำลังงามเลยค่ะ ลงไปเหยียบกะ โอ้ สวัสดีค่ะ พี่สุธาพรนะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มานา วันหยุดบ่เฮ็ดหยังค่ะ มานา <laughs> ตอนนี้คุณปากกะดีกำลังฉีดน้ำหมักอยู่เนาะค่ะ อุ้ย น้ำหลายแฮง บ่ทันได้ตัดใบข้าวนำเพิ่นเลยค่ะนี่ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดดีนี่ อุ๊บ นี่ค่ะ บรรยากาศไฮ่บรรยากาศนานะคะ เบิ่งนำกัน ตั้งขากล้องก่อน มันลงไปนำเพิ่นบ่ได้ค่ะ เพราะว่าไอ้นาไฮ่นี่ดินหล่มแฮงนะคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ข้าวงามอีหลีค่ะ หนูก็เพิ่งมาเบิ่ง <laughs> เพิ่นชวนมาก็เลยได้มานำเพิ่น ปกติยามมื้อเช้ามาก็จ่ออยู่แต่หน้าคอมหน้าโทรศัพท์ค่ะ บ่ได้มานา เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านค่ะ นี่ โอ้ บ่อยากเว้าเลยว่า ข้าวหลักงามคือกันเด้นี่เนาะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นลงทั้งข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็มีข้าว เฮาลงข้าวก่ำนั่นแม่นบ่พี่ดี
ครับ
ฮะ
ครับ
กลับติ เอา
เออ ไปเฮ็ด ไปเฮ็ด ไปแล้วนี่
เอาก็ย่าดอกสัน
แต่ไปย่างกับคนไว้เนาะ ไปฉีดไปเรื่อยแล้วนี่
อ๋อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจั่งมาทีหลัง ก็ฉีดไปเรื่อยค่ะ ฉีดไปเรื่อย อันเพิ่นส่วนเมือ เพิ่นฉีดแล้วก็กลับไปทางหน้าพุ้นล่ะค่ะ ทางหน้านั่นจะลงข้าวก่ำนะคะ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จั่งสิบ่อยากลงไฮ่นา เพราะว่าขี้ตมมันลมแฮงนะคะ หน้าเพิ่นขี้ตมลมแฮง <laughs> ว่าบ่ลงก็สิได้ลงนำเขา ว่าบ่ลงก็ได้ลงคือเก่านั่นเด้อค่ะ ค่ะ อันหันไปหันมาเนาะ ไข่หอยเชอรี่ก็เต็มอยู่แหม พุ้นนะคะ อยู่ทางหน้านั่นแหมค่ะ ไข่หอยเชอรี่นะคะ คือเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เฮาก็ปล่อยตามธรรมชาตินะคะ เฮ็ดนาแบบอินทรีย์เนาะ โอ้ย ลมแฮง ขี้ตม ไปยากย่างยากเนาะค่ะ อันผู้เพิ่นบ่เคยมานาจักเทื่อหั้นนะ เจ้าของหั้นนะคะ โอ้ ตรงนี้ขี้ตมนะคะ ค่ะ ดินลมแฮงนะคะ เท่านี้หญ้าขึ้นหลายก็จริงอยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงหนึ่งมันบ่มีน้ำเนาะ พอบ่มีน้ำแล้วก็หญ้ามันก็ขึ้นนะคะ เฮามาถ่าเบิ่งเนาะว่า หลังจากที่ฉีดน้ำหมักแล้ว แล้วก็ข้าวมีน้ำแล้วนะ สิงามบ่ สิได้กินบ่ อันนี้ก็เผื่อเอาไว้ว่าอันได้หญ้าให้ควายค่ะ ถ้ามันบ่ได้ข้าวก็ได้เนาะ แต่ว่าทุกๆปีก็ได้เกี่ยวให้ได้กินด้วยล่ะค่ะ ข้าวไฮ่นี่นะ โอ้บ่เพียนเฮ็ดฮวน อันไข่หอยนะบ่ บ่ทนเฮ็ดบ่ทนเฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดเลยให้คุณปกติเพิ่นจัดการของเพิ่นเลย อากาศบ่ร้อนนะคะ บ่ได้แดดจัดมันเป็นแบบ ฟ้า โอ้ จะเป็นแบบว่าครึ้มกับบ่ครึ้มแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จัดการเดี๋ยวนี้เขาเจ้าแห้งเลี้ยงหอยเชอรี่เป็นรายได้เลยแหละ นี่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะนาแปลงนี้เป็นนาอินทรีย์นะคะนาแปลงนี้เป็นนาอินทรีย์ค่ะ ใส่แค่ปุ๋ยงอกงามนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่มาฉีดก็เป็นน้ำมักนะคะแล้วก็ผสมใส่กับเจ้าจิงนะคะ โอ้หลายปีแล้วเด้อค่ะที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมีนะคะอยู่นี่ตั้งแต่หนูมาอยู่นี่5 ปีแล้วก็ใส่แต่ปุ๋ยงอกงามนะคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยงอกงามอย่างสั่นค่ะ ฉีดน้ำมักค่ะบางทีแทบก็ว่าบ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ยพุ่นละค่ะมันงามเองประมาณนี้นะคะ ในช่วงแรก ปีหนึ่งสอง แล้วหรอบ่ นี่นะคะหน้าเขานะคะ ที่เห็นนี่ก็เป็นหน้าอินทรีย์ทางเบิดนะคะ เอาเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นฉีดเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็จะเห็นบรรยากาศ ย่างไปน้ำให้เบิ่งน้ำเนาะค่ะ ไปจนสุดทางพุ่นละค่ะ